นี่คือสวนสัตว์ Italian brainrot ของฉันเอง ใครก็ตามที่หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของฉันแล้ว ไม่มีทางที่จะได้กลับออกไป ก่อนรับชมคลิปกดไลค์ให้กับพวกฉันหน่อยนะนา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  กดหรือยัง กดหรือยัง กดหรือยังเอ่ย อ่ากดให้แล้ว ขอบคุณมากๆเลย วันนี้พี่เจฟเลยกลับมาสวนสัตว์อีกแล้วนะครับทุกคน เย้ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์อะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเอ่ย อันดับแรกก็เข้าไปซื้อบัตรเลยนะครับหวัดดีครับ ว่าไง ตอนนี้สวนสัตว์ปิดแล้วไม่อนุญาตให้เข้าไป เออจริงเหรอครับเนี่ย ใช่ ตอนนี้กำลังทดสอบพวกสัตว์ต่างๆอยู่ เอ๊ะมีการทดสอบอะไรเอ่ย งั้นอย่าบอกใครนะ ฉันให้นายเข้าไปแต่ว่านายต้องจ่ายให้ฉันเพิ่มนะ เออได้เลยครับ โอ้ยตำรวจอะไรวะเนี่ยให้พี่เจฟลีเข้าไปด้วยนะครับ มาขอเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ หวัดดีครับ เออเดี๋ยวอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้าลาบูบูนี่นาแต่ว่าเป็นลาง horror โอ้ยลาบูบูอะไรทำไมน่ากลัวขนาดนี้ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ มันเหมือนกับมังกรเลยนะครับ แต่ว่ามันมีสองหัว แต่ดูไปดูมามันก็เหมือนจระเข้นะครับ นี่มันคือแก๊ง Italian brainrot นี่นะ เฮ้ยวันนี้สัตว์ของเราผสมออกมาแล้วได้สองหัวเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เราจะต้องเอาไปขายแล้วเราก็จะได้ราคาที่ดีแน่เลยโอ้โหเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นด็อกเตอร์แน่เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกเป็นใครมาได้ไงวะเนี่ย อ๋อเผอิญว่าผมเป็นพนักงานทำความสะอาดครับ งั้นเหรอไปเป็นทำความสะอาดได้ โอเคครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เอ๊ะฉันอยู่ที่ไหนล่ะเดีย ทำไมฉันลืมตาขึ้นมา ก็อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมไอ้บ้านี้มันคืออะไรวะเดียเอ๊ะ แต่ว่าฉันได้กลิ่นของมนุษย์กลิ่นของมนุษย์ทำไมหอมขนาดนี้ ฉันอยากจะออกไป ฉันอยากจะกินพวกมัน รอฟังสัญญาณจากฉันซะก่อน พวกเราค่อยรวมพลังกันแล้วออกไปจับไอ้พวกมนุษย์กินให้หมด แล้วก็ออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ไป งั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีขอแอบเข้าไปดูข้างในหน่อยละกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้มีไหม ตรงนี้มี มีอยู่นะครับ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว ตัวอะไรวะเนี่ยทำไม มันมีตัวเหมือนกับรองเท้าเลย โอ้โหโคตรแปลกเลยครับไอตัวนี้ มีตัวเป็นรองเท้าแล้วก็มีลูกตามีปากด้วยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวมันบ้าอะไรวะเนี่ยฉันจะมาซ่อมหลังคาแต่ว่าเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ในสวนสัตว์แห่งนี้ เอ๊ะมันคือสัตว์กลายพันธุ์เหรอเนี่ย ฉันเพิ่งเคยเห็นมาก่อนเพื่อน เราจะต้องแจ้งตำรวจนะเพื่อน เฮ้ยอย่าอย่าส่งเสียงดัง ไม่งั้นแล้วก็เราอาจจะถูกจับไปทดลองก็ได้ โอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะครับไอ้รองเท้าปีศาจตัวนี้ ฉันหิว ได้โปรดส่งอาหารให้กับฉันกินที ใครใครจับฉันมาวันเดียว ทำไมฉันไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย ฉันโดนอะไรไปเดียวฉันหิว รวบรวมพลังไว้ก่อนเพื่อนๆดูเหมือนว่าไอ้พวกมนุษย์มันจะจับพวกเราไปทดลองอีกครั้งเฮ้ยบังอาจมากมาทำครอบครัว Italian brainrot ของฉันเก็บพลังไว้ให้เยอะที่สุดแล้วพวกเราจะรวมพลังการออกไปจับไอ้พวกมนุษย์กินให้หมดเลย ดูเหมือนว่าผู้คนที่ใส่เสื้อขาวๆแน่เลยนะครับจับพวกมันมาทดลองแล้วพวกมันก็กลายพันธุ์เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหกลายพันธุ์ได้น่ากลัวมากๆเลยนะครับเจ้ารองเท้าปีศาจโอเคครับขอไปดูโซนถัดมาหน่อยนะครับเออเออโซนนี้ ตัวอะไรวะเนี่ย มันมีตัวเหมือนกับลูกบอลเลยนะครับแล้วก็ใส่หมวกด้วยอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นด็อกเตอร์แน่เลยนะครับ นี่ก็คือด็อกเตอร์ที่จับพวกมันมาผสมพันธุ์แล้วกลายพันธุ์แน่เลย ไม่นะฉันหิวปล่อยปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้พวกมนุษย์แกบังอาจจับฉันมาถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ พวกแกทุกๆคนจะต้องตายพวกแกบังอาจจับฉันมาขังไว้ไม่เออฉันหิว เจ้าปีศาจลูกบอลก็เป็นอีกหนึ่งตัวของแก๊ง Italian Brainrot ที่โคตรแปลกเลยนะครับมันมีตัวเป็นลูกบอลได้ไงล่ะเนี่ยเข้าไปดูข้างในกันต่อโอ้โอ้เดี๋ยวไอตัวนี้ตัวโคตรใหญ่ไปเลยมันคือเจ้ารถบัสผีนี่นาโอ้โห ตัวของมันใหญ่มากเลยนะครับ เป็นการจับมาทดลองแล้วน่ากลัวสุดๆไปเลย อืมกลิ่นของไอ้พวกมนุษย์หอมเหลือเกินอาหารของพวกเราในวันนี้จะต้องอร่อยแน่ๆเลยมันมาถึงตรงนี้แล้วพวกเราหลอกล่อให้มันเข้าไปข้างในแล้วพวกเราก็จะออกไปจับพวกมันกินให้หมดเลยฮ่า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  มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับเจ้ารถบัสผีตัวนี้ เข้าไปดูข้างในกันต่อครับเอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้ก็มีนี่นา นี่ก็คือเจ้ารองเท้าปีศาจอีกแล้วนะครับแต่ว่าร่างนี้มันมีแปรงแล้วก็มีสบู่ด้วยโอ้ยร่างนี้โคตรแปลกไปเลย
โอ้มันมาถึงตรงนี้แล้วครับหัวหน้าดูสิกลิ่นของมันจังหอมเหลือเกินมันคงจะต้องเป็นอาหารที่แสนอร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะเดียฉันรอที่จะกินมันไม่ไหวแล้วครับหัวหน้าฉันอยากจะออกไปจับมันกินแล้วเฮ้ยเฮ้ยฉันอยากออกไปกินแล้ว
ยิ่งเข้ามาก็ยิ่งเจอแปลกๆนะครับพี่เจฟเลยขอเข้าไปอีกหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับเออเออเดี๋ยว แต่ว่าตรงนี้โอ้ยสามตัวเลยนะครับ มันก็คือเจ้าตู้ของเล่นปั่นจักรยานเจ้าผลไม้ปีศาจแล้วก็รถยนต์ปีศาจอะไรวะเนี่ยสามตัวนี้ก็ตัวใหญ่ไปเลย
เฮ้พวกเราดูนั่นสิดูเหมือนว่าจะมีไอ้เจ้ามนุษย์สุดน่าโง่หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของเราแล้วฮ่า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  ตอนนี้พวกเรากำลังหิวใช่ไหมล่ะ พวกเราเตรียมรวบรวมพลังแล้วพวกเราก็จะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ออกไปกินพวกมันให้หมดเลยฮ่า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 
โซนนี้ก็เป็นโซนที่แปลกมากๆเช่นกันนะครับโอ้โหดูเจ้าตู้ของเล่นนะครับมันปั่นจักรยานได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับแล้วด้านบนนี้มีไหมโอ้โหมีนะครับนึกว่าไม่มี เดี๋ยวสองตัวเลยนะครับนี่มันคือเจ้าฉลามทาราเลโลทาราล่านี่นาแต่ว่ามันเป็นร่างหุ่นยนต์ครับ แล้วก็มีไอ้เจ้าเพนกวินซูชิโอ้ยโคตรแปลกเลยนะครับ เพนกวินอะไรวะเนี่ยมีร่างกายเป็นซูชิด้วยโอ้โหเดี๋ยวแล้วมันกินอะไรเป็นอาหารเอ่ย
ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้มันมาถึงตรงนี้แล้วฉันไม่อยากที่จะกินปลาเน่าๆเป็นอาหารแล้วฉันอยากจะกินเนื้อสดๆของไอ้เจ้ามนุษย์เป็นอาหารว้าวมันคงจะต้องอร่อยแน่เลย
เดี๋ยวทำไมมันมองพี่เจฟลีแปลกๆวะเนี่ยไอ้เจ้าเพนกวินซูชินะครับเอ๊ะเริ่มแปลกๆแล้วนะครับสัตว์กลายพันธุ์พวกนี้โอ้เดี๋ยวนะ โคตรน่ากลัวเลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอแอบหนีไปด้านหลังดีกว่านะครับทุกคน
อ้าวนี่ไงมนุษย์เฮ้ยมนุษย์มาดิสิมาดิเฮ้ยพวกเรามีด้วยหลงเข้ามา
โอ้ยตตตกนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ มันคือเจ้าหนังสือปีศาจแล้วก็เจ้าถังกินคน
ดูสิพวกเรามีมนุษย์สุดหน้าโง่หลงเข้ามาเฮ้ยโอ้โห วันนี้แหละพวกเราจะได้กินกันอิ่มๆแล้วอย่าให้มันหนีไปได้นะพวกเรา
ไม่อยู่แล้วนะครับหนีไปด้านหลังดีกว่าเออเออตรงนี้ก็มีเหมือนกันสองตัวเลยโอ้โหไปไม่ได้ครับ มันคือเจ้าไดโนเสาร์กล้วยแล้วก็เจ้าสปาเกตตี้อะไรวะเนี่ยทางนี้ก็หนีไม่ได้นะครับพวกมันมาขวางทางอยู่ตรงนี้
เฮ้พวกเราดูเหมือนว่ามันกำลังจะหนีออกจากสวนสัตว์ของพวกเรารวบรวมพลังออกมาจากสวนสัตว์ของพวกเราได้เลยมันจะหนีไปแล้วไอ้เจ้ามนุษย์พวกนี้
ไปไม่ได้ดูเหมือนว่าพี่เจฟลีจะต้องเข้าไปข้างในครับโอ้โห ออกไปไม่ได้เลยนะครับมันดักทางไว้แล้วขอเข้ามาข้างในเลยแล้วกันนะครับมีไหมเอ่ย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าไม่มีนะครับอ่าพวกมันอยู่ข้างนอกแน่เลยเออเอยแต่ว่า มันอยู่ตรงนี้
เฮ้พวกเรามันมาถึงตรงนี้แล้วฮ่าฮ่า เดินผ่านฉันมาสิเดินผ่านมาถ้ามาใกล้ๆฉันแล้วก็ แกต้องเป็นอะไรของฉัน
มันคือเจ้าเครื่องดื่มปีศาจนี่นาโอ้ยตรงนี้ก็ไปไม่ได้ครับมันดักทางไว้ตรงนี้แล้วและจะต้องเข้าไปข้างในครับ เอ๊ะโอ้ในตู้ปลาก็มีนะครับมันคือเจ้าป้ายรถหลงเหรียญนะครับโอ้โหน่ากลัวมากๆไอ้ตัวนี้ ส่วนนี่ก็คือเจ้าแมวน้ำชักโครกโอ้โหอะไรวะเนี่ยมีแต่สัตว์ที่กลายพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีสัตว์ปกติเลย แล้วตู้นี้ล่ะโอ้ยตู้นี้อย่างโหดนะครับมีเจ้าเก้าอี้กินคนเจ้าบอมบาดิโดโคโคดิโลแล้วก็เจ้าเดนนิสอะไรวะเนี่ยสามตัวนี้พวกมันโหดมากๆเลยนะครับแต่ว่ามันอยู่ในตู้ปลา
ปล่อยพวกฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ พวกเรามันจะหนีไปแล้วรวบรวมพลังพวกเราออกไปจับมันกินได้เลย
พี่เจฟลีไม่อยู่แล้วนะครับงั้นรีบออกจากที่นี่ด่วนเลยนะครับ ตู้ปลาพวกนี้มีไหมเอ่ย ในตู้ปลาดูเหมือนว่าไม่มีนะครับรีบหนีออกจากที่นี่ด่วนเลยนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันไม่อยู่ข้างในนะครับโอเค น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับทุกคนไปกันครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกมันออกมาข้างนอกแล้ว
อ่ามันอยู่นี่พวกเราไปกินมันแล้ว
มาแล้วมา ยช่วยด้วยมันออกมาแล้ว
พวกมันไปกินมันเลยพวกเรามาอยู่นี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปทางไหนมาเนี่ยไป เพียบเลย
มาดิไอ้เจ้ามนุษย์เหลือแกคนสุดท้ายแล้วที่พวกฉันจะกินจะหนีไปไหนจงมาเป็นอาหารของพวกฉันซะ
โอ้ยเพียบเลย
ฮ่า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 แกไม่มีทางที่จะหนีออกจากสวนสัตว์ของพวกฉันได้อย่างแน่นอนใครเข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วจะต้องตายฮ่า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 
ไม่